คนดูสิ เยอะมากแล้วก็ เดี๋ยวสาวหวานจะรอนางกลับมานะคะ
โอ้พระเจ้า อะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับสาวหวานปากแดงค่ะ วันนี้นะคะสาวหวานปากแดงค่ะ ซื้อไอศครีมมาเยอะมาก
เยอะมาก
นะคะไอติมแท่งแบบน่ากินของไอ ไม่รู้ว่ามีกี่แท่งค่ะ ซื้อมาพอดีมันลดราคาค่ะทุกคน นี่อันนี้มันลดน่าจะเหลือประมาณ อันนี้น่าจะเจ็ดบาท แน่เลยค่ะ <laughs> แต่มันก็จำไม่ได้นี่สิบบาท อันนี้น่าจะแปดบาทค่ะ พอดีทางโลตัสนะคะเขาลดราคาค่ะทุกคน น่าจะมีแค่สาขาเดียวนะคะ ที่ลดราคาสาวหวานก็แบบซื้อตุนมาเยอะมาก พอดีว่าคุณแฟนสาวหวานนะคะ เขาอ่ะชอบกินมาก
ชอบกินมาก
เขาชอบกินไอติมมากเลยค่ะ ก็เลยแบบซื้อมาประชดเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน <laughs> ดูสิคะ เยอะมากแบบเนี้ยจะกินหมดไหมเนี่ย แต่ที่จริงพี่เขาราคาเขาไม่ได้แบบว่ามันหมดอายุหรืออะไรทั้งนั้นเลยนะ คือเขาบอกว่าเขาจะเลิกขายอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้นี่ อันนี้ก็จะเป็นหมดวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสาม สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีหน้าเลยนะคะ ไม่ได้หมดอายุเร็วๆนี้เลย แล้วมันเยอะมากเนี่ย คือเดี๋ยวสาวหวานต้องรีบถ่ายแล้วก็รีบเก็บเข้าไปในตู้เย็นนะคะ เพื่อนๆคิดว่ามันมีกี่แท่งคะ ให้ลองทายกันดูได้นะคะทุกคน เยอะมากจริงๆจนสาวหวานนับไม่ไหวเลย แต่เดี๋ยวสาวหวานจะ เก็บใส่ตู้เย็นแล้วก็เซอร์ไพรส์คุณแฟนสักหน่อย รอเขามาก่อนนะคะ อืม นางชอบกินมากจริงๆ สาวหวานก็พอกินได้แต่ เพื่อนคิดว่ากี่วันคะจะหมดเนี่ย กองมันเริ่มเทิ่มแบบเนี้ย อันนี้ก็น่ากินนะคะ เดี๋ยวสวรรค์จะรีบใส่ตู้เย็นก่อนแล้วก็รอเซอร์ไพรส์นางนะคะทุกคน เก็บตู้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวรอชมว่านางจะ ทำหน้ายังไงดูนะ รอติดตามดูค่ะทุกคน คนดูสิ เยอะมากแล้วก็ เดี๋ยวสาวหวานจะรอนางกลับมานะคะ เดี๋ยวจะรีบปิดตู้เย็นก่อนนะคะ นี่คือจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เยอะมาก เยอะ รอนางมาก่อนนะคะทุกคน แล้วนางจะทำหน้ายังไง นางจะกินหมดปะเนี่ย ดูค่ะ ปิดก่อนนะคะ อ่า รอนางกลับมาก่อนนะคะทุกคน จุ๊จุจะเซอร์ไพรส์นางค่ะ
โอ้ยรถยังติด
ตัวเอง
นะ
มาช้าจังเลย กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
รถติด
ปกติมาเร็วกว่านี้ไม่ใช่หรอ
รถมันติดนะ
หรอ
เหนื่อยด้วย
หรอ
อืม เหนื่อยนี่
ทำอะไรมาเหนื่อย
หน้าสั่งงานเยอะดิ
จริงปะเนี่ย ไม่ใช่แอบไปไหนปะเนี่ย
จริงสิ มีอะไรกินมั้งเนี่ยหิวอะ
หากินเองดิ
อะไร
แป๊บนึงเองแป๊บนึงอะไร กินอะไร
อะไรอยากกิน กินอะมีอะไรกินอะ
อะไร
มีอะไร
หากินเองกินแล้วกินดิ มีอะไรให้กินล่ะ
มีอะไรกินเลย โอ้พระเจ้า อะไรเนี่ย
อะไร อะไรทำไมอ่ะ
โอ้เต็มเลย
ทำไม
โอ้พระเจ้า
อะไร <laughs> ก็เห็นตัวเองชอบอยากกิน
โอ้จุ๊บหน่อยดิ
เอ้ย เห็นชอบอยากกินไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณนะ
เรียกว่ากี่แท่งอ่ะกินหมดปะเนี่ย กี่แท่ง
สิบแท่งยี่สิบแท่งได้แล้ว
สิบแท่งยี่สิบแท่งว่าอะไรตั้งเยอะแยะขนาดนี้ดูโอ้ นี่
เยอะเยอะ
แปดสิบแท่ง
แปดสิบแท่ง
เหรอ
ใช่จ่ายตังค์มาด้วย
อืม
พันหนึ่ง <laughs> ทุกคนคะเมื่อกี้สวัสดแอบถ่ายนางนางยังไม่รู้เลยว่าสวัสดแอบถ่ายนะเมื่อกี้ แอบทำแบบว่า นางมาเจอ ไอติมเยอะมากเดี๋ยวสวัสดไปเก็บตังค์กับนางให้หมดเลยอืม เยอะมากนะ ทั้งหมดแปดสิบแท่ง แปดสิบแท่งอันนี้คือเรื่องจริงเลยแปดสิบแท่งไม่รู้ว่านางจะกินหมดกี่วันค่ะแต่สวัสดคงไม่ถึงอาทิตย์หรอกก็หมด แป๊บเดียวเปิดตู้เย็นเปิดแล้วเปิดเองเปิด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 ไงแล้วก็กิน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 ค่ะ อืมวันละเป็นสิบยี่สิบแท่งก็ว่าได้เนี่ยจริง เดี๋ยวก็หมดค่ะทุกคน เดี๋ยวสวานไปก่อนนะคะแอบเมาส์มอย แฟนตัวเองเยอะไปแล้ว เห็นนางมีความสุขกับการกินสาวหวานก็ดีใจกับนางค่ะ อืม เห็นนางมีความสุขกินสาวหวานก็มีความสุขด้วย เดี๋ยวไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้สาวหวานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมสาวหวานมาเรื่อยๆ รอติดตามชมคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>